หนวด go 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 กลับมาอีกแล้วครับกับ 3 คู่โดนใจส่วนในบ้านก็คงยังสดชื่นเหมือนเดิมนะครับส่วนใครยังไม่เข้าก็บอกตรงนี้นะครับที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์นั่นคือช่องทางในการเข้าไปอยู่ด้วยกันนะครับอย่าลืมนะฮะที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์เข้าไปจอยเข้าไปร่วมสนุกกันนะครับ3คู่โดนใจมีคู่ไหนบ้างไปดูพร้อมกันครับพี่น้องเริ่มกันที่คู่ที่1ครับเป็นบอลกัลโช่ seriea ครับอูดิเนเซ่เจอกับกายารี่ครับในเวลา 5 ทุ่มครึ่งครับโดยผลงานของอูดิเนเซ่ครับณปัจจุบันอยู่อันดับ8ครับส่วนกายารี่อยู่อันดับ15ครับผลงานของอูดิเนเซ่ค่อนข้างสวิงครับเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวชนะนะครับโดย5เกมที่ผ่านมาครับแพ้3ชนะ2ครับส่วนทางด้านกายารี่ครับผลงานดีขึ้นมาครับในช่วงหลังๆนะฮะโดยผลงาน5เกมหลังสุดชนะ3แพ้1เสมอ1ครับและ4เกมที่ผ่านมายังไม่แพ้ใครเลยนะครับสำหรับทางด้านกายารี่โดยวันนี้ครับทางด้านอูดิเนเซ่ครับจะมาในแผน 3-5-2 ครับหน้าคู่ของเขาจะเป็นฟอรองโตแวงจับคู่กับลอเรนโซลูก้าครับส่วนทางด้านกายารี่ครับจะมาในแผน 3-4-2-1 หน้าเป้าของเขาจะเป็นโรเบโตบิโครีครับโดยคู่นี้ในมุมมองส่วนตัวของลุงครับวันนี้ถ้าให้สังเกตตรงเพดานเนี่ยมันเปิดมาแปลกๆครับให้เจ้าบ้านน้อยแปลกๆยังไงไม่รู้แล้วทางด้านกายารี่ผลงานก็ไม่ขี้เหร่เลยครับอย่างที่ลุงบอกไปครับ4เกมที่ผ่านมาเนี่ยกายารี่เป็นทีมที่ค่อนข้างแข็งแกร่งยังไม่แพ้เลยแต่ทางเจ้าบ้านเนี่ยอูดิเนเซ่เล่นในบ้านแข็งแกร่งก็จริงครับแต่ทางด้านผลงานโดยรวมยังค่อนข้างสวิงอยู่และวันนี้อย่างที่ลุงบอกไปครับเพดานให้มาแปลกๆลุงเลยขอมองไปที่ทีมที่ฟอร์มดีอย่างกายารี่กันครับน่าเชียร์กว่ามากครับพี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่2ครับเป็นบอลบุนเดสลีกาครับไมเจอกับกักบักครับอันดับที่ใกล้กันเลยครับ12กับ11เจอกันครับคู่นี้แข่งในเวลา 1:30 ครับโดยผลงานของไมครับ5เกมหลังสุดนะครับค่อนข้างสวิงครับแพ้3ชนะ2ส่วนอันดับกักบักครับ5เกมที่ผ่านมาครับชนะ3แพ้2ครับและชนะมา2เกมติดแล้วครับสำหรับทางด้านกักบักครับโดยวันนี้ครับทางด้านไมจะมาในแผน 3-4-2-1 หน้าเป้าของเขาเป็นโยนาธานบุสตราสครับส่วนทางด้านกักบักครับจะมาในแผน 4-4-2 ครับหน้าเป้าของเขาเป็นอารัสซาเน่ครับเปอาจับคู่กับทีมไคดีนครับโดยในมองส่วนตัวของลุงสำหรับคู่นี้ครับกักบักวันนี้เล่นเกมเยือนจริงครับและผลงานโดยรวมดูดีกว่าทางด้านเจ้าบ้านอย่างไมค์ครับที่ผลงานยังค่อนข้างสวิงและวันนี้เพดานให้มามันออกได้ทั้ง3หน้าเลยครับไม่ว่าไมค์ชนะหรือกักบักชนะหรือการออกเสมอเพราะนั้นแล้ววันนี้ถ้าอยากให้ลุ้นสนุกครับขอมองไปที่กักบักทีมเยือนครับเพราะฟอร์มถ้าเทียบแล้วดีกว่าครับพี่น้องก็ที่คู่ที่3เป็นบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพครับพอร์ตสมัธเจอกับเชฟฟิลด์เวนเดย์ครับในเวลา 2:00ครับโดยเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับณปัจจุบันอยู่อันดับ18ครับส่วนพอร์ตสมัธอยู่อันดับบ๊วยครับและวันนี้เจอกันลุงมองว่าโอ้โหน่าจะสู้กันอย่างสนุกครับเพราะว่าทีมบ๊วยอย่างพอร์ตมัธก็น่าจะต้องสู้เต็มที่ครับโดยผลงานของพอร์ตมัธ5เกมที่ผ่านมาครับแพ้2เสมอ2ชนะเพียงแค่1เกมเท่านั้นครับส่วนทางด้านเชฟฟิลด์เวนเดย์ครับชนะ2เสมอ2แพ้1ครับอยู่ในระดับกลางๆตอนนี้ครับทางด้านพอร์ตสมัธครับจะมาในแผน 4-2-3-1 ส่วนทางด้านเชฟฟิลด์เวนเดย์ครับมาในแผน 3-4-2-1 ครับจะใกล้เคียงกันครับแผนระหว่าง2ทีมนี้นะฮะโดยวันนี้ครับในมุมมองส่วนตัวของลุงครับ เพดานที่ให้มาวันนี้ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่ครับให้ทางเชฟฟิลด์เวนเดย์มาไม่ได้เยอะนะครับแล้ววันนี้ทางด้านพอร์ตสมัธเนี่ยเล่นในบ้านอาจจะไม่ค่อยแข็งแกร่งครับแต่วันนี้มันเป็นบอลหนีตกชั้นเป็นบอลหนีตายครับถึงแม้ว่าจะเพิ่งเปิดฤดูกาลมาก็จริงนะฮะแต่ลุงมองว่าทางด้านพอร์ตสมัธเองต้องเรียกฟอร์มกลับมาในแมตช์นี้ครับเพราะว่าเล่นในบ้านตัวเองด้วยส่วนทางด้านเชฟฟิลด์เวนเดย์ฟอร์มก็ไม่ได้คงที่ยังค่อนข้างสวิงอยู่ลุงเลยมองว่าวันนี้ขอเชียร์ไปที่พอร์ตสมัธครับพี่น้องก็จบลงไปกับ3คู่โดนใจประจำวันนี้ถ้าหากใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนะครับที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์บอกเลยของดีอยู่ในนั้นเดี๋ยวลุงนำสดให้นะครับเพราะนั้นรีบเข้ามาเลยนะครับและเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง